สำนักงานเกษตรอำเภอน้ำหนาว จังหวัดเพชรบูรณ์ เสนอโครงการ บ้านพอเพียงเลี้ยงชีวิตสู้โควิด สิบเก้า หลักการและเหตุผลของโครงการ
จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ที่ส่งผลกระทบต่อประชาชนทุกภาคส่วน ไม่เว้นแม้แต่ภาคเกษตรที่ครั้งนี้ได้พบกับปัญหาการกระจายสินค้าและความมั่นคงทางอาหารเพื่อการบริโภคในระดับครัวเรือน ส่งผลให้เกิดการกักตุนสินค้าเพื่อการบริโภคอุปโภคตามมาเป็นปัญหาอย่างต่อเนื่อง กรมส่งเสริมการเกษตรไม่นิ่งนอนใจ พร้อมแก้ไขปัญหาด้วยการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้วยการส่งเสริมให้เกษตรกรมีความรู้ความเข้าใจและนำไปประยุกต์ใช้ในการประกอบอาชีพและการดำรงชีวิต ผ่านโครงการบ้านพอเพียงเลี้ยงชีวิตสู้โควิด สิบเก้า โดยผนึกกำลังศูนย์ปฏิบัติการของกรมส่งเสริมการเกษตรดำเนินการผลิตและสนับสนุนต้นพันธุ์พืชผักและสมุนไพรให้แก่เกษตรกรทั่วประเทศ เพื่อให้เกษตรกรมีพืชอาหารบริโภคในชุมชน ลดภาระค่าใช้จ่ายในครัวเรือน สร้างความมั่นคงทางอาหาร และบรรเทาผลกระทบจากสถานการณ์การระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า พันธุ์พืชผักและสมุนไพรทั้งหมดจำนวน เจ็ด ชนิด รวมทั้งหมด สามล้านหกแสนสามหมื่นสี่พันสี่ร้อยหกสิบสี่ ต้น แบ่งเป็นพืชผักและสมุนไพรหลักจำนวน สี่ ชนิด คือ ฟ้าทะลายโจร มะละกอ พริก และมะเขือ และพืชผักและสมุนไพรเสริมจำนวน สาม ชนิด ได้แก่ มะรุม ผักหวานบ้าน และแคบ้าน โดยสามารถปรับเปลี่ยนชนิดพืชได้ตามความต้องการของพื้นที่และในแต่ละศูนย์จะจัดส่งต้นพันธุ์ที่พร้อมปลูกให้กับสำนักงานเกษตรอำเภอ โดยสำนักงานเกษตรอำเภอจะส่งมอบต้นพันธุ์พืชที่พร้อมปลูกให้กับอาสาสมัครเกษตรหมู่บ้าน อกม เพื่อแจกจ่ายและกระจายต้นพันธุ์พืชผักสมุนไพรให้กับเกษตรกรหรือผู้ได้รับผลกระทบที่มีคุณสมบัติในการเข้าร่วมโครงการ